ครับ
วัตถุประสงค์
จ้า
ของการจัดการประชุม
คราวนี้นะครับ
อบรมสัมมนาครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ก็ โครงการนี้ มันสืบเนื่องมาจากนโยบายของ รัฐบาล
ครับ
นะครับ ต้องการที่อยากให้ครูชั้นป
ครับ
หนึ่ง ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
สามารถ ใช้ Tablet
ครับ
นะในการเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอน
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ย เนื่องจากครู ทั้งประเทศเนี่ยมีจำนวนมากนะเราจะเป็นจะการจัดการอบรมครูจำนวนมากนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องอบรม
ครับ
นะศึกษานิเทศ นะฮะ
ครับ
ซึ่งเราวางแผนเอาไว้เนี่ยเขตละสามคน นะหนึ่งร้อยแปดสิบสามเขต
ครับ
ก็รวมแล้วห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบเก้าคน
ครับ
นะครับแล้วในห้าร้อยสี่สิบเก้าคนนี้ก็จะไปอบรมขยายกับครูป หนึ่ง หนึ่งคนต่อครูร้อยคน
หนึ่งอ๋อศึกษานิเทศหนึ่งคนต่อครูร้อยคน
คนต่อครูร้อยคนครับ
ครับครับ
ครับก็จะได้ เกือบทั้งหมดเพราะว่าครู ครูทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าแสนแปดโทษห้าหมื่นแปดพันคนครูปหนึ่ง
อืมอ๋อห้าหมื่นแปดพันคนนั้นครับครับ
นะครับ ครับเพราะหนึ่งต่อร้อยก็เกือบเกือบหมดเกือบเกือบหมด
ครับ ครับ
นะครับ
นโยบายในช่วงแรกนี้ที่จะแจก Tablet นี้ให้ชั้นประถมปีที่หนึ่งเท่านั้นใช่ไหมอาจารย์
ท่านก็ผมมีหนึ่งเท่านั้นครับ
ประมาณสักกี่เครื่องครับอาจารย์ครับ
ก็ตามนโยบายคือที่เราตั้งเอาไว้ คือ เด็กหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่อง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเด็กถ้าเอาเป็นตัวเลขกลมๆห้าหมื่นแปดพันคนเนี่ยก็ต้องแจกให้หมดห้าหมื่น แปดพันเครื่อง
อืม อ๋อประมาณ หกหมื่นเครื่องว่าประมาณนั้นนะครับหกหมื่นเครื่องครับครับ
ครับประมาณหกหมื่น ครับ
ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะอาจารย์ครับก็ถ้าทีมงานที่มาทำหลักสูตรคราวนี้ก็คาดหวังว่าจะนำไปใช้ในการอบรม
ใช่ครับ
ศึกษานิเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็นำไปอบรมครู
อืมครับ
ด้วยนะครับครับขอขอบคุณมากอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับครับ ครับท่านอาจารย์ เป็นยังไงบ้างครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
รองประชุมแรงกสิกร
ครับ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษาเพชรบุรีเขตสอง
เพชรบุรีเขตสองครับอาจารย์ครับครับฮะฮะ
ครับ
เอา อันนี้ก็จะเป็นทีม ในการที่จะมาวางแผนร่วมกันนะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับครับ